ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะ บทที่ 105 สู้ไปด้วยกัน1ซูเสี่ยวหลิงปิดประตูด้วยรอยยิ้มและเดินไปกินข้าว ซูซานหลางและนางเจ้าไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับการกลับมาที่ห้องของนางอย่างกระทันหันเมื่อพวกเขาเห็นว่าซูเสี่ยวหลิงมาถึงแล้วพวกเขาก็รอให้นางนั่งลงและกินอาหารพร้อมกัน หลังอาหารเย็นซูซานหลางและนางเจ้าเตรียมตัวไปยังบ้านของเฉินหู่ ไม่นานหลังจากที่พวกเขาจากไปเฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวก็พาเฉินชีไปเรียนการอ่านหนังสือกับซูเสี่ยวหลิงและคนอื่นๆในขณะนี้ที่บ้านของเฉินหู่เฉินหู่และนางเฉียนต้อนรับซูซานหลางและนางเจ้าอย่างอบอุ่น นางเฉียนไปนำข้าวโพดคั่วที่นางทำเองให้ซูซานหลางและนางเจ้ากิน นางยังไปเทน้ำร้อนก่อนที่จะนั่งลงข้างๆเฉินหู่ เฉินหู่ยิ้มและพูดว่าพี่ใหญ่พี่สะใภ้นี่เพิ่งทำเมื่อเช้านี้เองพวกท่านลองชิมดูเถิด นางเฉียนทำอาหารเก่งและชอบทำอาหารเนื่องจากนางไม่สามารถซื้อลูกอมได้ นางจึงคิดหาวิธีทำของเล็กๆน้อยๆให้ลูกๆกิน ข้าวโพดสองชั่งสามารถใส่ถังได้หลังจากทำเป็นข้าวโพดคั่วก็ใช้บรรเทาความหิวของเด็กๆในครอบครัวได้แล้ว นอกจากนี้ยังสามารถใช้สำหรับการต้อนรับได้อีกด้วย ซูซานหลางและนางเจ้ามองหน้ากันแล้วยิ้ม นางเจ้าคว้าข้าวโพดมาหนึ่งกำมือ ซูซานหลางพูดด้วยสีหน้าจริงจัง หูจือน้องสะใภ้เรามาที่นี่วันนี้เพื่อปรึกษาบางอย่างกับพวกเจ้า เรื่องนี้เกี่ยวกับครอบครัวของเราทั้งคู่ ซูซานหลางจำได้ว่าเขาพยายามพาซูชงและซูฮั่วไปยังสำนักศึกษาเมื่อต้นปีอย่างไรแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวหัวใจของเขาก็เย็นชาขึ้น เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของซูซานหลางเฉินหูก็พูดอย่างจริงจังทันทีว่าพี่ใหญ่บอกพวกเราเถิดว่าคือเรื่องอันใดตราบใดที่พวกเราทำได้ครอบครัวของเราจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ต้องขอบเจ้าครอบครัวของซูซานหลางที่ทำให้ครอบครัวของเขามีทุกวันนี้เขาและภรรยาไม่ใช่คนอกตัญญู เฉินหูและนางเฉียนมองหน้ากันเฉินหูอดไม่ได้ที่จะกุมมือของนางเฉียนไว้ใต้โต๊ะเขารู้ว่าไม่ว่าอย่างไรสตรีคนนี้ก็จะยืนหยัดเคียงข้างเขาอย่างแน่นอน ซูซานหลางมองไปที่เฉินหูและนางเฉียนก่อนจะกล่าวว่าหูจือ วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อปรึกษากับเจ้าพวกเราเข้าเมืองกันเถอะเพื่อไปเริ่มต้นทำการค้าขายกะหล่ำปลีดงและผักดงมาดูกันว่าพวกเราจะทำเงินได้หรือไม่ถ้าพวกเราทำเงินได้พวกเราก็ขายทรัพย์สินที่นี่และพวกเราก็ไปจากที่นี่กันเถิด ตอนต้นปีข้าพาอาชงกับอาฮัวไปยังสำนักศึกษาแต่ท่านอาจารย์บอกว่าเขาจะไม่สอนเด็กที่ไม่มีมโนธรรมเช่นข้า ตอนนั้นข้าเพิ่งรู้ว่าบางสิ่งที่เราคิดว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้องนั้นไม่ได้รับการยอมรับจากผู้คนส่วนใหญ่ ถ้าอยู่ที่นี่ลูกๆพวกเราจะไปเรียนยังสำนักศึกษาไม่ได้ ในอนาคตเมื่อพวกเขาโตขึ้นและถึงเวลาแต่งงานข้าเกรงว่าจะมีเพียงบางครอบครัวที่มีนิสัยไม่ค่อยดีนักที่จะเห็นด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกๆของพวกเราก็ต้องทนทุกข์มากกว่านี้และการต่อต้านที่พวกเราทำไปในตอนนั้นก็ไร้ความหมาย ซูซานหลังพูดความในใจของเขาเขาอยากให้เฉินหูไปด้วยกันกับเขาเมื่อทั้งสองครอบครัวอยู่ด้วยกันพวกเขาก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เมื่อเฉินหูและนางเฉียนได้ยินคำพูดของซูซานหลังความคิดของพวกเขาก็ซับซ้อนเช่นกัน ในขณะนี้นางเจ้ากล่าวว่าน้องสะใภ้ฝีมือทำอาหารของเจ้าดีมากซานหลางเข้าเมืองเมื่อ2 วันก่อน เขาสังเกตเห็นว่าไม่มีใครขายกะหล่ำปลีดงและผักดงเลยแม้ว่านี่จะเสี่ยงเล็กน้อยแต่ก็เป็นทางออกเช่นกัน พวกเราลองขายดูในช่วงเวลานี้เถิดถ้าขายดีเราจะได้วางแผนใหม่หลังปีใหม่ นางเจ้าบอกนางเฉียนว่านางกำลังวางแผนอะไรหลังจากกินผักดงของนางเฉียนแล้ว นางเจ้าก็นึกถึงตอนที่ซูเสี่ยวหลู่พูดถึงมันโดยไม่ตั้งใจต่อมานางเองก็ลองทำผักดงด้วยแต่สิ่งที่นางทำนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับของนางเฉียน นางใช้ส่วนผสมที่นางเฉียนใช้ทว่าก็ยังแตกต่างอยู่ดีสิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าฝีมือของนางเฉียนไม่สามารถถูกแทนที่ได้ นางเจ้ารู้สึกว่าจะต้องขายดีอย่างแน่นอน นางไม่รู้ว่าทำไมนางถึงมั่นใจนัก แต่นางมีสัญชาตญาณที่บอกนางเช่นนั้น เฉินหูและนางเฉียนเองก็เริ่มคิดเมื่อทั้งสองคนได้ยินคำพูดของซูซานหลางและนางเจ้าพวกเขาก็นึกถึงเด็กๆทั้งสามคนเช่นกัน เฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวอายุน้อยกว่าซูเสี่ยวหลิงเพียง1 ปีหรือ2 ปีพวกเขาจะหารือเกี่ยวกับการออกเรือนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้วในฐานะบิดามารดาพวกเขาย่อมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุตรสาวจะได้พบกับคนที่ดี เฉินชีนั้นยังเด็ก แต่เขาก็จะต้องเติบโตขึ้นในที่ท้ายสุดแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าสตรีที่เขาชอบคิดในภายหลังว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นไม่ดีและปฏิเสธที่จะให้โอกาสเฉินชี ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเฉินชีจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะเข้าเรียนในสถานศึกษาเสียด้วยซ้ำ ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เฉินหูก็เต็มใจที่จะต่อสู้ไปพร้อมกับซูซานหลังเขามองไปที่ซูซานหลังอย่างแน่วแน่และพูดว่าพี่ใหญ่เพื่อลูกๆข้าและภรรยาก็เต็มใจเช่นกันแต่ข้ากลัวว่าพวกเราจะเสียเงินเปล่าหากการค้านั้นไม่สำเร็จ นางเฉียนพยักหน้าและกล่าวว่าผักดงที่ข้าทำเป็นแค่อาหารธรรมดาที่ไม่มีค่าอะไรมากมายนัก แล้วถ้าเกิดเราขายไม่ได้ขึ้นมาล่ะ ผักดงนั้นอร่อยแต่ใครๆก็เบื่อที่จะกินมันทุกวันจะทำอย่างไรถ้าพวกเขาทำมามากแต่กลับขายไม่ได้การทำการค้านั้นเป็นสิ่งที่ยาก นางเฉียนไม่กลัวความยากลำบากแต่นางกลัวว่าหากนางสูญเสียเงินในท้ายที่สุด มันจะนำความสูญเสียมาสู่ครอบครัวของซูซานหลังอย่างใหญ่หลวง ซูซานหลังกล่าวว่าตราบใดที่เจ้าเต็มใจจะทำกับร่วมกับเราครอบครัวของข้าจะแบกรับความสูญเสียนี้ไว้เองแต่ถ้าหากเราทำเงินได้ดี ครอบครัวเราจะแบ่งกันคนละครึ่ง นางเจ้าพยักหน้าและพูดว่าถูกต้องน้องสะใภ้เราแค่ต้องการฝีมือของเจ้า ด้วยวิธีนี้ครอบครัวของเฉินหูจะไม่ได้รับความสูญเสียใดๆเฉินหูรู้สึกว่าใบหน้าของเขาร้อนขึ้นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้นางเฉียนเองก็รู้สึกอับอายเล็กน้อยเช่นกัน นางรีบโบกมือแล้วพูดว่าพี่ใหญ่พี่สะใภ้นั่นจะได้อย่างไรกันเจ้ากะพวกท่านกำลังเสี่ยงและข้าแค่ลงมือทำเท่านั้น เฉินหูยังพูดด้วยความลำบากใจอีกว่าใช่แล้วนี่เท่ากับว่าพวกเราแทบไม่ได้ลงแรงอันใดเลย หากพี่ใหญ่และพี่สะใภ้ต้องการทำการค้าเราควรสนับสนุนด้วยแค่นี้ถือว่าเป็น เฉินหูถูกขัดจังหวะก่อนที่เขาจะทันได้พูดจบ ซูซานหลางมองไปที่เฉินหูและนางเฉียนอย่างจริงจังและพูดว่าหูจือน้องสะใภ้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของครอบครัวทั้งสองของเรา เจ้าจะสรุปแบบนี้ไม่ได้ ฝีมือนี้ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินฝีมือของน้องสะใภ้มีความสำคัญที่สุด ดังนั้นอย่าพูดว่าพวกเจ้าไม่ได้ลงแรงอันใดเลย ซูซานหลางเคยเข้าเมืองหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและมีปฏิสัมพันธ์กับจวนตระกูลซุนหลายครั้ง บางครั้งพ่อครัวซุนฟู่ก็กังวลอย่างมากเกี่ยวกับการค้นคว้าอาหารใหม่ๆซูซานหลางจึงมีความเข้าใจเกี่ยวกับสูตรอาหารใหม่ๆด้วย เขารู้ว่าฝีมือทำอาหารนั้นไม่ง่ายเหมือนอย่างการทำอาหาร เมื่อมีอาหารจานใหม่ออกมาสูตรของมันมีมูลค่ามหาศาล ฝีมือของนางเฉียนก็ถือว่าเป็นสูตรอาหารเช่นกัน นางแค่ไม่รู้ว่ามันมีค่ามากเท่าใด เฉินหูและนางเฉียนไม่มีความรู้ในเรื่องนี้แต่เขารู้ดังนั้นเขาจึงต้องทำมันให้ชัดเจน น้ำเสียงที่จริงจังของซูซานหลางทำให้เฉินหูและนางเฉียนตกตะลึง นางเฉียนคิดอยู่ครู่หนึ่งและไม่รู้ว่าจะพูดสิ่งใดหลังจากเปิดปากนางทำได้เพียงบีบมือของเฉินหูและมองเขาเพื่อขอให้เขาตัดสินใจ เฉินหูยังคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังเขารู้สึกว่าสิ่งที่ซูซานหลางพูดนั้นมีเหตุผลหลังจากได้รับสัญญาณจากนางเฉียนเฉินหูก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเขามองไปที่ซูซานหลางและนางเจ้าอย่างแน่วแน่ก่อนจะกล่าวว่าพี่ใหญ่พี่สะใภ้ พวกเราสามีภรรยาเต็มใจที่จะร่วมด้วยขอรับ บทที่106สู้ไปด้วยกัน2ซูซานหลางและนางเจ้ามีความจริงใจเป็นอย่างมากเฉินหูรู้สึกได้ถึงความจริงใจของพวกเขา หากมีสิ่งใดที่เขาไม่เข้าใจ ซูซานหลางจะชี้แจงให้เขาทราบเฉินหูรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับความเมตตาและเสียสละเช่นนี้ เขาเข้าใจว่านางเฉียนหมายถึงสิ่งใดและเขาก็ตอบตกลงอย่างเด็ดขาดโดยรู้ว่าซูซานหลางจะไม่มีวันหลอกลวงเขา เฉินหูเห็นด้วยซูซานหลางก็ยิ่งมุ่งมั่นมากขึ้นเขาพูดว่าเอาล่ะสู้ไปด้วยกันและหาหนทางไปด้วยกันเถิด ในเรื่องการแบ่งผลกำไรหลังจากที่พวกเราเอากำลังคนและต้นทุนออกแล้ว เราจะแบ่งมันออกเป็น 50-50 แล้วเขียนสัญญาขึ้นกันเถอะ เวลาทำธุรกิจเราจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวพวกเราต้องทำมันให้ถูกวิธีครอบครัวของเจ้าต้องใช้ฝีมือในการทำและครอบครัวของข้าจะเช่าแผงขายของและขายมันในเมือง นับตั้งแต่ที่เขามีความคิดนี้เมื่อ 2-3 วันก่อนเขาก็สงสัยเป็นล้านล้านครั้งว่าตนจะต้องเริ่มต้นอย่างไร เนื่องจากทั้งสองครอบครัวกำลังจะทำการค้าร่วมกันพวกเขาจึงต้องตกลงเรื่องผลประโยชน์ก่อนเป็นธรรมดาทุกคนต้องเริ่มต้นให้ดีและปฏิบัติอย่างจริงจังพวกเขาจะต้องตกลงกันก่อนเพื่อที่จะไม่ได้เสียใจในภายหลัง แม้ว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแต่ก็มีหลายครั้งที่ฟันนั้นกัดลิ้นคนโบราณกล่าวว่าพี่น้องต้องชำระบัญชีอย่างชัดเจน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องคำนวณให้ชัดเจนเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำเช่นนั้น ซูซานหลางได้ชี้แจงอย่างชัดเจนเฉินหู่และนางเฉียนฟังอย่างเงียบๆพวกเขารู้ดีว่าซูซานหลางนั้นไม่ได้เอาเปรียบพวกเขา นางเฉียนพยักหน้าและพูดกับเฉินหู่ว่าข้าเห็นด้วย เฉินหู่ยิ้มและพยักหน้าข้าก็เห็นด้วยเช่นกัน เฉินหู่เกาหัวของเขาแล้วมองไปที่ซูซานหลางและนางเจ้าก่อนจะกล่าวว่าพี่ใหญ่พี่สะใภ้ พวกเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่หรือ ซูซานหลางและนางเจ้ามองหน้ากันแล้วยิ้มจากนั้นนางเจ้าก็พูดว่าวันนี้พวกเรามาเริ่มทำผักดง50ชั่งกันเถิดเมื่อผักดงพร้อมในอีกไม่กี่วันพวกเราก็จะเริ่มขายกัน ซูซานหลางยังกล่าวเสริมอีกว่าวันนี้ข้าจะลองไปสำรวจรอบๆเมืองและหาร้านที่เหมาะสมเพื่อเช่า ตอนนี้พวกเขาได้หารือเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพวกเขาต้องเริ่มเคลื่อนไหวสักที เมื่อเฉินหูและนางเฉียนได้ยินดังนี้พวกเขาก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าและเริ่มลงมือทำทันที พวกนางสองคนออกมาพร้อมกันและกลับไปที่ตระกูลซู ซูซานหลางเรียกเฉินหูเพื่อเข้าเมืองด้วยกันกับเขา นางเฉียนและนางเจ้าเตรียมหาผักและกะหล่ำปลี ทั้งสองครอบครัวย้ายไปอยู่ด้วยกันไม่มีใครอยากรู้อยากเห็นมากไปกว่าลูกๆของทั้งสองครอบครัวแล้ว พวกเขาช่วยกันเตรียมผักอยากจะเอ่ยถามแต่ก็ยังไว้ โจเหิงยิ้มเล็กน้อยเขาพอเดาไว้แล้วเมื่อนึกถึงผักดงที่เขาได้กินเมื่อเร็วๆนี้เขาก็รู้สึกว่าเส้นทางนี้น่าจะใช้ได้ อาหารนี้ไม่แพงแต่รสชาติไม่เหมือนใครถ้าผู้อื่นทำไม่ได้มันก็มีค่ามาก ระหว่างทางอาจมีสะดุดบ้างแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ โจเหิงจดจ่ออยู่กับการช่วยเลือกผักนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแม้ว่าเขาจะต้องกลับไปเขาก็จะรู้สึกโล่งใจมากขึ้น หลังจากทำเสร็จแล้ว นางเจ้ายิ้มและพูดกับซูชงและซูฮัวว่าแม่มีข่าวดีสำหรับพวกเจ้า พวกเราจะทำการค้ากับครอบครัวของลุงหูจือ พวกเราจะขายผักดงและกะหล่ำปลีดงแสนอร่อยของป้าเจ้าในเมือง ซูชงและซูฮัวเข้าใจได้ทันที ซูชงพูดอย่างมีความสุขกะหล่ำปลีดงกับผักดงนั้นอร่อยมากจะขายดีได้แน่นอนขอรับ แค่คิดถึงก็ทำให้ซูชงน้ำลายไหลแล้ว ซูฮัวยิ้มตอบกลับและกล่าวว่า นั่นต้องแน่นอนอยู่แล้ว เขาคิดว่านี่มันยอดเยี่ยมมาก เขายิ่งมีเรี่ยวแรงมากขึ้นที่จะทำงานหลังจากรู้เรื่องนี้ ซูเสี่ยวหลิงเปลี่ยนจากความประหลาดใจเป็นความสงบนางนึกถึงคำพูดสบายๆของซูเสี่ยวหลู่และอดไม่ได้ที่จะยิ้มถ้าเสี่ยวหลู่รู้ว่าคำพูดธรรมดาของนางกำลังจะเป็นจริง นางคงจะต้องมีความสุขมากเป็นแน่ เฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวเองก็มีความสุขมากเช่นกันพวกนางชอบที่จะใกล้ชิดกับตระกูลสู่ทั้งสองครอบครัวทำการค้าร่วมกันซึ่งหมายความว่าพวกนางจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นในอนาคต พวกนางมีความสุขมากเพียงแค่คิดถึงมัน พวกนางสามารถเรียนรู้ที่จะอ่านตัวอักษรมากมายจากพวกเขาได้ ทุกคนทำงานหนักด้วยกันโดยที่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยบางครั้งพวกเขาก็มองไปที่ผู้คนรอบตัวพวกเขาและอดไม่ได้ที่จะยิ้มเย้มออกมา เมื่อซูซานหลางและเฉินหูมาถึงเมืองด้วยกันพวกเขาก็ไปเช่าร้านเล็กๆบนถนนมีกระท่อมเพียงหลังเดียวซึ่งมีค่าใช้จ่าย4ตำลึงเงินต่อปี ทำเลที่ตั้งดีหากต้องการเช่าก็ต้องเช่าอย่างน้อยเป็นเวลา1 ปี เมื่อก่อนร้านนี้เคยเป็นร้านบะหมี่ เฒ่าแก่บอกว่าเป็นเพราะสามีภรรยาที่เปิดร้านบะหมี่แก่ตัวลงจึงตัดสินใจกลับบ้านไปใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุข แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามทำเลที่ตั้งนั้นดีมากและมีร้านค้ามากมายอยู่รอบๆหัวใจของเฉินหูปวดร้าวเพราะรู้สึกเสียดายเงินเขาต้องการเกลี้ยกล่อมซูซานหลางให้มองหาร้านอื่น แต่ซูซานหลางกลับส่ายหัวกัดฟันเช่าและเขียนสัญญา ทุกอย่างนั้นยุ่งยากในตอนเริ่มต้นและทุกสิ่งก็มีความเสี่ยงแต่พวกเขาก็ต้องแบกรับมันไว้ หลังจากทำสัญญาแล้วซูซานหลางและเฉินหูก็ไปที่ร้านค้าด้วยกันเพื่อซื้อเครื่องปรุงจากนั้นจึงกลับบ้านพร้อมกัน น้องซานหลาง ดูเหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกเขาจากด้านหลังซูซานหลางจึงหยุดเดิน เฉินหูเองก็หยุดชะงักและกล่าวว่าพี่ใหญ่ดูเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังเรียกหาท่านอยู่ ซูซานหลางพยักหน้าเขาหันกลับมาและเห็นพ่อบ้านซุน พ่อบ้านซุนกวักมือเรียกเขา ซูซานหลางกล่าวกับเฉินหูว่าหูจือนั่นคือพ่อบ้านตระกูลซุน ในอดีตสัตว์ส่วนใหญ่ของข้าก็ถูกขายให้กับจวนตระกูลซุน แต่พวกเราไม่ได้ติดต่อกันเป็นเวลานานแล้วแวะทักทายกันเถอะ ซูซานหลางนำเฉินหู ไปหาพ่อบ้านซุน พ่อบ้านซุนยิ้มและกล่าวว่าน้องซานหลางข้าไม่ได้เจอเจ้านานเลยข้าคิดว่าข้าทักคนผิดเสียอีก น้องซานหลาง เจ้ามีของดีขายในเมืองหรือไม่ พ่อบ้านซุนยิ้มเขาต้องการให้ซูซานหลางขายไก่และเป็ดให้เขาบ้างแต่การแลกเปลี่ยนเหล่านี้เป็นไปตามความสมัครใจซูซานหลางไม่ได้ขายสิ่งมีชีวิตมาเป็นเวลานานมากแล้ว อาจเป็นเพราะวันที่ขมขื่นได้สิ้นสุดลงแล้วและเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่ขายมันอีกต่อไป เมื่อเขาได้พบกับซูซานหลางในวันนี้เขาจึงถามอย่างเป็นธรรมชาติ ซูซานหลางยิ้มอย่างอ่อนโยนพวกเราไม่ได้ขายอะไรหรอกขอรับน้องชายของข้าและข้ามาที่นี่เพื่อทำการค้า พวกเราเช่าร้านที่นี่เพื่อขายกะหล่ำปลีโดงและผักโดง พวกเราอยากลองดูว่าจะสามารถหาเลี้ยงชีพจากมันได้หรือไม่ขอรับ ซูซานหลางบอกความจริงแก่เขา พ่อบ้านซุนมีความประทับใจที่ดีต่อซูซานหลางแม้จะไม่ได้พบเขาเป็นเวลานานซูซานหลางก็ยังจริงใจเสมอ พ่อบ้านซุนถอนหายใจและกล่าวว่าน่าเสียดายที่เจ้านายของข้าชอบรสชาติอ่อนๆมิฉะนั้นนายท่านอาจมาอุดหนุนกิจการของเจ้าแต่ไม่เป็นไรเจ้าเปิดกิจการเมื่อไหร่ข้าจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง บางคนชอบรสชาติเข้มข้น พ่อบ้านซุนเต็มใจช่วยซูซานหลาง ซูซานหลางและเฉินหูเองก็มีความสุขเช่นกันซูซานหลางรู้สึกขอบคุณเขาอย่างมากและพูดซ้ำๆว่าขอบคุณขอรับขอบคุณ พ่อบ้านซุนยิ้มและโบกมือจู่ๆเขาก็จำอะไรบางอย่างได้เขามองไปที่ซูซานหลางและถามว่านี่น้องซานหลางสาวน้อยของเจ้าอยู่บ้านหรือเปล่าวันนี้ข้าเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในเรือนข้าคิดว่านางอายุไล่เลี่ยกับสาวน้อยของเจ้าและดูคล้ายกับนางมากเช่นกัน เขาตะลึงเมื่อเห็นนางแม้ว่านางจะแต่งตัวแตกต่างกันแต่นางก็ดูเหมือนลูกสาวคนสุดท้องของซูซานหลางมากถ้าเขาไม่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาคงขึ้นไปคุยกับสาวน้อยแล้ว ลูกสาวคนเล็กของซูซานหลางเป็นเพียงเด็กธรรมดาแต่ในจวนตระกูลซุนนางคือลูกศิษย์ของหมอเทวดา บทที่107นั่นคือเสี่ยวหลู่จริงๆเมื่อซูซานหลางได้ยินเช่นนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามอย่างกระวนกระวายใจว่านางคล้ายกับเสี่ยวหลู่ของข้าจริงๆหรือแล้วมีหมอเก๋ๆอยู่กับนางหรือไม่ขอรับ พ่อบ้านซุนตะลึงเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่านางจะเป็นลูกสาวของซูซานหลางจริงๆซูซานหลางรอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ พ่อบ้านซุนเองก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วเขาพยักหน้าและพูดว่าข้าไม่รู้ว่าเป็นลูกสาวของเจ้าหรือเปล่า นางอยู่กับหมอที่แก่กว่าข้า เป็นเรื่องยากสำหรับพ่อบ้านซุนที่จะเอ่ยปากพูดคำว่าหมอเพราะคนที่จวนนั้นเป็นหมอเทวดาแต่ว่าสิ่งนี้ไม่สามารถพูดกับคนนอกได้ ถ้าเขาเป็นหมอจริงๆที่ซูซานหลางรู้จักหมอเทวดาก็ซ่อนตัวไว้ลึกเกินไปแล้ว ซูซานหลางคิดถึงอายุของเฒ่าหวูเขาดูแก่กว่าพ่อบ้านซุนจริงๆเมื่อนึกถึงลูกสาวคนเล็กของเขาซูซานหลางก็รู้ว่าคำขอดังกล่าวไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเขามองไปที่พ่อบ้านซุนอย่างลังเลและพูดว่าท่านพ่อบ้านซุนท่านให้ข้าเข้าไปในจวนเพื่อดูนางได้หรือไม่ขอรับ ข้าจะคอยดูอยู่ห่างๆลูกสาวคนที่สี่ของข้าออกไปกับอาจารย์เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย นางไม่เคยจากเรามานานขนาดนี้ข้าจะดูว่าใช่นางจริงๆหรือไม่ ข้าสัญญาว่าจะไม่รบกวนท่านหรือสร้างปัญหาให้ท่าน พ่อบ้านซุนบอกเพียงแค่ว่าดูเหมือนนางและเขาเองก็ไม่แน่ใจเขาแค่อยากจะลองดูถ้าเป็นเสี่ยวหลู่จริงเขาจะได้รู้สึกโล่งใจที่รู้ว่านางสบายดี แต่ถ้าไม่ใช่เขาจะได้รู้สึกโล่งใจที่รู้ว่าไม่ใช่ อย่างไรก็ตาม เขาแค่อยากจะลองดู พ่อบ้านซุนคิดว่าซูซานหลางเป็นคนดีหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พยักหน้าและกล่าวว่าน้องซานหลางข้าจะบอกอะไรเจ้าก่อนเมื่อถึงที่จวนแล้วอย่าส่งเสียงดังล่ะ เจ้าเพียงแค่มองจากระยะไกลแล้วเมื่อเจ้ากลับไปก็อย่าได้บอกใคร จวนตระกูลซุนตั้งกฎขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในจวนตระกูลซุน ถ้าเขาไม่คิดว่าหมอเทวดาอาจจะเป็นลูกสาวของซูซานหลางเขาคงไม่พาซูซานหลางเข้ามาในจวนเป็นแน่ ซูซานหลางเป็นคนบ้านนอกที่มีนิสัยดีเขาเพียงต้องการมองจากระยะไกลและเขาก็ไม่รู้อะไรอื่นอีกดังนั้นเขาคงจะไม่พูดเรื่องไร้สาระ ซูซานหลางพยักหน้าอย่างระมัดระวังขอรับข้าเข้าใจแล้ว พ่อบ้านซุนเห็นว่าซูซานหลางจริงใจจึงเป็นผู้นำทางให้เขา เมื่อพวกเขาไปถึงประตูหลังพ่อบ้านซุนก็มองไปยังเฉินหูเฉินหูยิ้มอย่างเข้าใจดีเขาหยุดอยู่หน้าประตูและพูดกับซูซานหลางว่าพี่ใหญ่ข้าจะไม่เข้าไปข้างในข้าจะรอท่านอยู่ข้างนอกนี้ ไปเร็วเข้า ซูซานหลางคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็พยักหน้าและตามพ่อบ้านซุนเข้าไป พ่อบ้านซุนพาซูซานหลางไปยังลานเล็กๆที่ซูเสี่ยวหลู่อาศัยอยู่ และแอบดูอยู่นอกประตู ซูเสี่ยวหลู่บังเอิญกำลังเก็บสมุนไพรที่ตระกูลซุนซื้อมาในลานเรือนสมุนไพรบางชนิดเป็นสมุนไพรธรรมดาแต่ผลจะดีกว่าหากต้มด้วยน้ำพุแห่งจิตวิญญาณ ซูเสี่ยวหลู่รู้สึกว่ามีใครบางคนแอบมองนางนางเขย่าที่ตักขยะเบาๆแล้วหันกลับมาราวกับว่านางกำลังจะเข้าไปในบ้านทว่าเมื่อนางมองออกไปนอกประตู นางก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นร่างที่คุ้นเคย พ่อบ้านซุนกลัวว่าเขาจะมีปัญหาหากถูกพบเขาจึงดึงซูซานหลางออกไปทันที ท่านพ่อ ซูเสี่ยวหลู่วางที่ตักขยะแล้ววิ่งออกไป นางรีบไล่ตามซูซานหลาง ซูซานหลางถูกลากออกไปจริงๆแล้วเขายังไม่เห็นนางอย่างชัดเจน แต่เขารู้สึกว่าร่างนั้นค่อนข้างคุ้นเคย เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยซูซานหลางก็หยุดชะงักทันทีและพูดกับพ่อบ้านซุนว่านางคือซีเม่ยของข้าจริงๆพ่อบ้านซุนเองก็หยุดเช่นกันเขาไม่ได้คาดหวังว่านางจะเป็นซูเสี่ยวหลู่จริงๆซูเสี่ยวหลู่เปลี่ยนเสื้อผ้าของนาง นางจึงดูดีมาก ท่านพ่อ ท่านมาที่นี่ได้อย่างไรเจ้ากะ ซูเสี่ยวหลู่วิ่งไปที่ด้านข้างของซูซานหลางและถามด้วยรอยยิ้มหวาน ซูซานหลางย่อตัวลงและมองดูซูเสี่ยวหลู่อย่างอ่อนโยนเขาอยากจะกอดนางแต่ก็หยุดไว้ ราวกับว่าเขากลัวจะทำให้เสื้อผ้าของซูเสี่ยวหลู่สกปรก ทว่าซูเสี่ยวหลู่กลับกอดซูซานหลางทันทีและพูดอย่างน่าสงสารว่าท่านพ่อข้าคิดถึงท่านมากเลยเจ้ากะข้าก็คิดถึงท่านแม่มากเหมือนกัน ข้ายังคิดถึงพี่สาวและพี่ชายอีกด้วยข้านอนไม่หลับถ้าไม่มีพี่สาวกอดข้านอนตอนกลางคืน แน่นอนว่าซูเสี่ยวหลู่สังเกตเห็นความกังวลในการกระทำของซูซานหลาง การกอดนั้นจะปลอบโยนความกังวลเล็กน้อยนั้นนอกจากนี้เมื่อคืนนางก็นอนไม่หลับจริงๆซูซานหลางลูบผมของซูเสี่ยวหลู่เบาๆแล้วพูดว่าพวกเราก็คิดถึงเจ้าเหมือนกัน เมื่อก่อนพวกเราไม่รู้ว่าเจ้าอยู่ที่ใดและกลัวว่าเจ้าจะอดตายและต้องทนหนาว ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าเจ้าอยู่ที่จวนตระกูลซุน พ่อเองก็รู้สึกโล่งใจเมื่อพ่อกลับไป ระยะห่างเล็กน้อยในใจของเขาหายไปในพริบตา ท่านพ่อท่านอาจารย์และข้าจะกลับบ้านในวันรุ่งขึ้น ข้าจะบอกข่าวดีให้ท่านทราบนะเจ้ากะ ซูเสี่ยวหลู่โบกมือแล้วพูดว่านางจะให้การรักษาด้วยการฝังเข็มเกซุนเป่าเชียนและซุนเป่าซานเพื่อล้างพิษนางจะหยุด1วันทุกๆ3วันวันนั้นนางก็จะมีเวลากลับบ้าน หลังจากที่นางได้รับเงินและพี่น้องของนางสามารถเรียนในเมืองได้ คนทั้งครอบครัวก็จะย้ายไปอยู่ในเมืองในเวลานั้นนางก็จะสามารถกลับบ้านได้ทุกวัน ซูซานหลังยิ้มและพยักหน้าเอาล่ะท่านพ่อบ้านซุนพาพ่อเข้ามา ลุงหูจือของเจ้ายังรอพ่ออยู่ข้างนอก พ่อจะต้องกลับแล้ว เจ้าเองก็กลับไปเถิดและต้องเชื่อฟังท่านอาจารย์ของเจ้าให้ดี ซูซานหลังไม่ได้สนใจข่าวดีของซูเสี่ยวหลู่เขาจำได้ว่าซูเสี่ยวหลู่จะกลับบ้านในวันรุ่งขึ้น ซูซานหลังคิดว่าคงไม่ดีหากจะรอช้าเขาจึงรีบจากไป เมื่อซูเสี่ยวหลู่ได้ยินว่าเฉินหูยังคงรออยู่ข้างนอก นางก็พยักหน้าอย่างเชื่อฟังและโบกมือลาซูซานหลังก่อนจะหันหลังกลับและไปยังลานเรือน พ่อบ้านซุนยังคงส่งยิ้มอย่างใจดีให้แก่ซูเสี่ยวหลู่และเขาก็ส่งซูซานหลังออกไปจากจวน เขาจะต้องรายงานเจ้านายของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อที่ว่าเมื่อซูซานหลังมาเยี่ยมลูกสาวของเขาในอนาคตเขาจะได้ไม่ต้องทำอย่างลับๆล่อๆอีก ที่ประตูหลังซูซานหลังกล่าวขอบคุณพ่อบ้านซุนอย่างสุดซึ้งขอบคุณท่านมากจริงๆขอรับ พ่อบ้านซุนยิ้มและโบกมือน้องสันหลาง เจ้าโชคดีมากที่มีลูกสาวเช่นนี้ ซูซานหลังยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าขอรับ นี่นับเป็นพรของข้าที่มีลูกสาวสองคนที่ฉลาดเฉลียว เมื่อนึกถึงซูเสี่ยวหลู่และซูเสี่ยวหลิงซูซานหลางก็รู้สึกอบอุ่นในใจ พ่อบ้านซุนมองไปที่ซูซานหลางและรู้ว่าซูซานหลางไม่เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งเบื้องหลังคำพูดของเขาแต่นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ซูซานหลางมีค่ามากยิ่งขึ้น เขาเอ็นดูลูกสาวสองคนของตนจริงๆและไม่เลือกปฏิบัติพ่อบ้านซุนรู้สึกชอบซูซานหลางมากยิ่งขึ้น ทันทีที่ซูซานหลางออกไปเขาก็บอกลาพ่อบ้านซุนและกลับไปพร้อมกันกับเฉินหู พ่อบ้านซุนมองไปที่ด้านหลังของซูซานหลางและเฉินหูและตัดสินใจแล้วว่าเมื่อร้านขายกะหล่ำปลีโดงและผักโดงของพวกเขาเปิดขึ้นเขาจะไปและสนับสนุนพวกเขาอย่างแน่นอน ด้วยความคิดนี้พ่อบ้านซุนหันกลับและเข้าไปในประตู จากนั้นเขาก็ไปที่เรือนหลักเพื่อรายงานซุนป๋อเฉิงเกี่ยวกับการพาซูซานหลางเข้ามาในจวน ซุนป๋อเฉิงและซุนจือเฉียนต่างก็ประหลาดใจ พวกเราถูกชะตากับครอบครัวของหมอน้อยมาหลายปีแล้ว ซุนจือเฉียนถอนหายใจ ซุนป๋อเฉิงเองก็รู้สึกประทับใจเช่นกันนี่จะต้องเป็นเพราะว่าบรรพบุรุษของตระกูลซุนที่คอยปกป้องตระกูลซุนเรา ความดีเท่านั้นที่จะตอบแทน จือเฉียนครอบครัวของเราจะต้องทำสิ่งดีๆมากกว่านี้ในอนาคตเพื่อสะสมกรรมดีให้กับลูกๆหลานๆหลังจากพูดเช่นนั้นซุนป๋อเฉิงก็พูดกับพ่อบ้านซุนว่าซุนอันลุกขึ้นเถิดในอนาคตหากครอบครัวของซูซานหลังต้องการมาเยี่ยมลูกสาวพวกเขาจะต้องได้รับเชิญผ่านประตูใหญ่